สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ เอ้ย ตำทะเล ทะเล ทะเลอะไร มีอันใดก็ใส่ไป มีกุ้ง มีปลาหมึก มีหยังก็ใส่ไปค่ะ ส้มผัก ไข่ลูกค่ะ มันมันมัน สิดีดตา เผ็ดเผ็ด ที่หนึ่ง มื้อนี้ซื้อมาเด้อ บ่ได้ตำเอง เครื่องบ่มี ผัก ขออนุญาตตั้งนำหน่อยค่ะ บักหอย แกงบักหอยจูบ ข้าวเหนียวด้วยจักบาท แซ่บๆ เราสิลึดลงคอเนาะ อืม เทคนิคการจูบบักหอยจูบเด้อ จูบปากบ่ขึ้น จูบปาก ให้จูบดากมันค่ะ หอยตัวใหญ่ๆอวบๆ คุณยายเอามาให้ คือคักแท้บัดนี้ แย่เข้าไป เทคนิคง่ายๆจะไปจิ้ม จิ้มนะมันบ่อันบ่คัก จิ้มบ่คัก อย่าไปจิ้ม จูบ บอกให้จูบก็ต้องจูบ หอยแครงค่ะ อืม เผ็ดเผ็ด สั่งเขาเผ็ดเผ็ดได้เนี่ย แซ่บ เดี๋ยวสิว่าอืม ซื้อร้านไหนนะคนแถวนี้นะคะอยู่ แถวโพนาแก้วอีกอย่างเนี่ย สกลนคร เป็นเพิ่งหรอคะ อยู่หน้าปั๊มน้ำมัน บ้านโนนกรุงนะ บ้านโนนกรุงแถวนี้เขาคงจะรู้ดีหรอก อร่อยอะ แซ่บอยู่ค่ะ โอเคเลยล่ะ เป็นเพิ่งเล็กๆ สนใจสั่งเรามาเลย ต้มโดนๆเนี่ยเด้อถ้าต้มบ่โดนมันสิเป็นจั่งซี้ เพราะว่าใจร้อน ก็สิติดเปลือก ต้มนานๆ ร้านเล็กแต่ว่าขายดีนะ มาทำไมไทยสกลนะ สิไปรีวิวให้ร้านใดก็ได้ สิได้ขายดีๆ จ่ายเองดอก ไม่ต้องเลี้ยง มมนุษย์จูบ <laughs> เลิศเลอหอยจูบเนี่ยกินบอกหอยจูบต้องจูบเลยจูบมาราธอน จูบคักจูบเนี่ยหอยงามงามเขาเอามาให้ยายอันหน้าโรงเรียนเพิ่นก็เลยแกงมาสู่กินค่ะแกงใส่ว่าอีเลือดโอ้ยแม่เลยหอยดองก็ใส่ด้วยเนาะแซ่บสิตำเองเครื่องกับบ่มีหมักนาวเหมือนกุ้งสมผักสมผักกับพอดีพอดีค่ะถ้าบ่ตำเองขออนุญาตบ่ซดน้ำเด้อแต่ก็ซดอยู่หน่อยนึงแบบว่าบ่ซดแบบเต็มกำลังอะนะเออ อืม กระเทียมโทน ดองค่ะ ปูด้วย อืม ถ่ายของเว้น วันอาทิตย์ ตอนกลางวัน เอาไม่เสียงอ่ะ หิวข้าวอะ คัก มันจูบบักหอยนี่แหละ เปลือกมัน เมืองนอกมีบ่บักหอยจูบนี่ค่ะ ต่างประเทศมีบ่ ก็ได้รายอยู่แปดสิบบาท ถือว่าอร่อยมาก อร่อย เออโอ้ ตายละแม่ เกือบดิตาหนู พูดอะไรมาเขาหูหรือเปล่า รู้สึกว่าดีตาฉัน เธอ ขี้โกะแหม รู้จักขี้โกะบ่คะ หลายหลาย ไดโนเสาร์พันธุ์หยังย่อส่วนนี่ขี้โกะเนี่ย กินบักกะทันหน่อยเด้อ อืม บักกะทันหน่อยๆน่ะ ตำใส่หำบักมี่ ไม่ได้พูดไม่สุภาพนะเขาเรียกจริงๆค่ะ อืม อืม มันสีส้มๆ แซ่บดีอ่ะ บักพริกเราใส่กับบ่หวาดบ่หวั่นคือกันเนี่ย สิบบาทพอละบอก เนาะเบิ่งแต่สีนะ ก็พอดีแซบ ตำบักหุ่งต้องกินเผ็ดด้วยค่อยแซบ บ่เผ็ดมัน มันบ่สู้ซ่า ถ้าเว้าถึงเครื่องก็โอเคปลาหมึกอันนี้บ่มัก โอเคอยู่ แต่ก็แซบอยู่ปลาหมึกอันนี้นะคะแต่ว่ามัก ปลาหมึกกรอบก็มี กุ้งก็มี ปูก็มีหอยดองก็มี มีหอยหอยแครง กุ้ง <coughs> ถือว่าในปริมาณปริมาณพะนะที่โอเค เส้นมะละกอกรอบๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดเด้อในการตำบักหุ่งนี่เด้อ ซุมเจ้าว่าบ่คือเส้นบักหุ่ง กรอบๆอืม เลือกพันธุ์ที่ดีๆมาตำ แซ่บ บางอันนั้นเอ่อ บักหุ่งบ้านกะพันธุ์แซ่บก็แซ่บอยู่ แต่พันธุ์บ่แซ่บมันเหนียว มันหยาบ หยาบบ่พอ มันตำบ่เข้าเครื่องไหมคะ อืม พอตำบ่เข้าเครื่องแล้วก็ บ่แซ่บ ตำอร่อยเส้นมะละกอต้องที่หนึ่งนะ มันต้อง พันธุ์หยัง พันธุ์ดำเนินน่ะแม่นบ่คะ ที่เขาเอิ้นว่าพันธุ์กรุงเทพอ่ะ ตัวนั้นน่ะแซ่บ แก้วไม้น่ารักคุกคิก ซื้อมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ลาซาด้าถามไว้บอกไว้เลยถ้าผู้ถามหนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมส่งพร้อม อืม ตัวแก้วอีดีสี่ร้อยสี่สิบ ค่าส่งสี่สิบบาท ขอบคุณหลายๆค่ะ มันสิเลอ ที่เขามาติดตามเราส้ม กินแซบแบบนัวๆวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ